พ่อมดน้อยข้ามมิติตอนที่หก นีโอพยายามบ่ายเบี่ยงเพราะไม่อยากกลับไปที่บ้านใหญ่ เพราะเขาไม่อยากทำร้ายใคร และอยากอยู่อย่างสงบเพื่อรักษาตัว ตอนนี้ ร่างของนีโอค่อนข้างอ่อนแอ รวมถึง การมั่นกับอเล็กก็มีแต่ส่งผลเสีย เพราะคอยตามติดตลอด ถึงทำได้แค่ชั่วคราวแต่ก็ถือว่ายังดี แต่เรื่องวุ่นๆก็ยังไม่จบ เมื่อตาของพี่ชายทั้งสองคน กลับล้มป่วยกระทันหัน ตอนนี้ อาการค่อนข้างหนัก นีโอจึงมาที่โรงพยาบาลพร้อมกับอาธานและสุริยะ และเพราะเหตุการณ์นี้ทำให้บุรพาปู่แท้ๆของนีโอไม่พอใจมาก เพราะนีโอไม่มีความเกี่ยวข้อง กับตาของอาธานและสุริยะเลย แค่พ่อคนเดียวกัน ในส่วนนั้นไม่ใช่เครือญาติ เรื่องนี้ ทำให้บุรพา โกรธเป็นอย่างมากนีโอเองก็รู้ดี เมื่อเจอชายชรา ที่นอนอยู่บนเตียง นีโอถึงกับใจหาย อาการเขาแย่มาก นี่เหรอนีโอ น้องชายของนั้นหลาน ชายชราเอ่ยถามหลานชายคนโตทั้งสองคน ใช่ครับตา นี่นีโอ หวัดดีครับ หวัดดี ถึงลูกสาวของตา จะไม่ได้เป็นแม่ของนีโอ ไม่ได้คลอดนีโอออกมา แต่ตาก็ ยังถือว่านีโอ เป็นหลานของตา เหมือนกับอาธานและสุริยะนะ ครับคุณตา นีโอก็คิดแบบนั้น นีโอพูดพร้อมกับจับชีพจร ของดำรง อาการแย่มากหากไม่ช่วยตอนนี้เห็นทีจะไม่ทัน นีโอ จึงเสกยาออกมาจากมิติ แล้วส่งให้ดำรง คนปู่ กินหน่อยสิครับ นี่มันอะไรเหรอ ถ้าจะบอกว่าเป็นยาคุณปู่จะเชื่อไหมครับ เชื่อสิ ปู่เชื่อ ไม่ว่าของตรงหน้าจะเป็นยา หรืออะไรก็แล้วแต่ คนใกล้ตายอย่างเขา ก็จะกิน นีโอคือหลานรัก เขาจะไม่กินได้ยังไง แต่ไม่ทันได้กินเข้าไป บรรดาลูกๆของดำรงก็เข้ามา ผลักสามพี่น้องออกไป เพราะกลัวว่าจะมาแย่งมรดก หากดำรงตายไป บ้านเรือนไทย และสวนนับสิบไร่ อาจตกไปเป็นของหลานๆพวกนี้ คนย่อมเป็นลูกย่อมไม่ยอม ดำรงตายไวก็ส่งผลดี ดำรงมองลูกๆด้วยสายตาสิ้นหวัง กำยาในมือที่นีโอให้มาแน่น ไม่ได้นะครับคุณพ่อคุณพ่อจะกินไม่ได้ เด็กดีก็ไม่สิหมอ คุณพ่อครับ ดูหน่อยสิครับ ตามใจเกินไปแล้ว ดำรงมองลูกชายคนโตอย่างอรุณ แล้วรู้สึกเหนื่อยใจ ลูกทั้งสามคน สองหญิงหนึ่งชาย ไม่มีใครเทียบ แม่ของอาธานและสุริยะได้สักคน ไม่มีใคร สู้ลูกสาวคนนี้ได้เลย มีแต่จ้องจะกอบโกยผลประโยชน์จากเขา พอเถอะ พวกแกมาเยี่ยมฉันก็ให้เงียบๆหน่อย คุณพ่อ ถ้าไม่มีอะไรแล้วพวกแกก็กลับไปเถอะ มีสิ ไหนๆก็มาแล้ว ทั้งสุริยะทั้งอาธานก็คงมีเงินบ้าง ค่ารักษาคุณพ่อก็ไม่ใช่น้อยๆเด็กสามคนนี้ก็ควรจะรับผิดชอบบ้าง ดำรงรู้ดี ว่าหลานๆของเขาอยู่ในฐานะอะไร ก็แค่ลูกจ้าง คนอย่างบูรพาไม่คิดว่า อาธานและสุริยะเป็นลูกหลานหรอก นอกจากนีโอ ครับพวกเรามีนีโอ อาธานพูดพร้อมกับ จับแขนของนีโอ ไม่ต้องส่วนนี้พวกพี่จัดการเอง ใช่ แต่ ผมมีตั้งเยอะ เยอะมากด้วย ถึงผมจะไม่มีเงินฮะ ไม่มีเงินแต่ก็ยังคุยโว สุดาพูดพร้อมกับเหลือบมองมองตั้งแต่หัวจนเท้า มองนีโออย่างดูถูก หน้าตาก็ดูเป็นผู้ดีเงินไม่มีแต่ก็คุยโว ผมมีจริงๆไม่เชื่อ ผมเอาออกมาให้ดูก็ได้ ไม่ต้องหรอกนีโอ ตา ไม่เป็นไรหรอก ตายังมีเงิน ถ้าคุณพ่อมีเงินงั้นพวกเราก็กลับ เรื่องค่ารักษาก็คงไม่ต้องเป็นห่วงแล้วใช่ไหมคะ ใช่ ใช่เลย พวกแกกลับไปเถอะ ฉันมาที่นี่เองฉันก็กลับเองได้ไม่ต้องให้พวกแกเป็นห่วง น้ำเสียงดำรงดูน้อยใจมาก คนอื่นไม่รู้ หรือจงใจไม่เข้าใจกันแน่ นีโอรู้สึกสงสาร หลังจากสามคนนั้นกลับไปสุริยะล่าทาน ก็ออกมาคุยกับหมอเรื่องค่ารักษา นีโอก็ถือโอกาสนี้ ที่อยู่ตามลำพังกับดำรง ให้เขากินยา คุณปู่ ยาแล้วครับ หรือว่าหายไปแล้ว ยังอยู่อยู่ในมือปู่นี่ ดำรงแบมือ มองยาดำๆก้อนเล็กๆเขารู้สึก รู้สึกได้ว่ามันเป็นยา เขาได้กลิ่นสมุนไพร เขาป่วยมานาน มีเหรอ ที่เขาจะไม่รู้ ยาสมุนไพรพวกนี้ เขารู้ดีที่สุด คุณปู่กินนะครับ รับรองว่าหายดีแน่ อืม พอดำรงกินเข้าไป อาการก็ดีขึ้นในทันที จับมือของนีโอ ปู่รู้สึกว่าดีขึ้นแล้ว รู้สึกมีกำลัง แล้วก็ไม่แน่นหน้าอกแล้วด้วย ดีจังครับ งั้น ผมไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลก่อนนะ เดี๋ยว เรื่องนั้นไม่ต้อง ไม่ได้หรอกครับ พี่ชายทั้งสองคน ดูแล้วไม่มีเงินแน่ๆ แต่ปู่มี ของคุณปู่เก็บไว้นะครับ นีโอเป็นหลาน นีโอจัดการเอง ดำรงถึงกับน้ำตาคลอ เห็นความกตัญญูของนีโอแล้ว ก็อดซึ้งใจไม่ได้ ในขณะที่อาธานกับสุริยะ ตกตะลึงแทบจะช็อก เมื่อนีโอ ควักทองออกมาจากกระเป๋ากางเกง ส่งให้พวกเขา ปากถามว่าพอไหมพอไหม ซึ่งมันพอและมันก็เยอะมาก จนพวกเขาต้องบอกให้หยุด ทั้งสองคน มองทองที่อยู่ในมือ ไม่ ทั้งสองมือ ของพวกเขา นีโอ ทำไมมีทองเยอะแยะ มากมายขนาดนี้ ก็ ก็มันมีนี่ มีเยอะกว่านี้อีก ไม่ได้นะ แบบนี้ไม่ได้ นีโอเก็บไป แค่นี้พอแล้ว แค่ก้อนเดียวเองเหรอ ทำไมถึงพอแล้ว แต่เมื่อเอาออกมาแล้ว ก็ไม่อยากเก็บเข้าไปอีก โบกมือปฏิเสธให้พี่ชายทั้งสองคนเก็บเอาไว้ และแยกตัวกลับไป ไปยังห้องผู้ป่วยของดำรง พอเข้าไปก็เจอกับอเล็ก เขารู้เร็วรู้จริง ตามติดมาถึงนี่ นีโอ คุณไม่มีงานเหรอ ตามติดแบบนี้ เราเป็นคู่หมั้นกันนะ อีกอย่าง ฉันก็ซื้ออาหารมาให้ด้วย งั้นก็ไปกินข้างนอกแล้วกัน คุณตาคงหลับไปแล้วใช่ไหม ใช่ ตอนที่ฉันมาก็หลับไปแล้ว ทั้งสองคนมานั่งทานข้าวที่ม้าหิน นีโอแปลกใจ อเล็กดูคุ้นเคยกับดำรงมาก ไม่แปลกที่พวกเขาสนิทกัน ความจริงตาก็ป่วยแบบนี้มาตลอด แต่ฉันก็เจอกับตาไม่กี่ครั้งนะ นั่นสินะ คุณคงเจอตา บ่อยกว่าฉันอีก นีโอ อยากเจอบ่อยๆก็ได้นี่ ถ้าอยากไปเมื่อไหร่ก็บอกฉันได้เลย ทำไมต้องบอกคุณด้วยล่ะ พี่ชายของผมก็ยังมี แต่ฉันเป็นคู่หมั้นนะ ตอนนี้ความสัมพันธ์ของฉัน มันใกล้ชิดยิ่งกว่าพี่ชาย เพราะเราก็เหมือนคนคนเดียวกัน จะว่าไปก็ดีเหมือนกัน แม้จะขัดใจใครบางคนอยู่บ้าง ใครบางคนนี่หมายถึงใคร ก็ปู่ของฉันไง นีโอ อเล็กรู้สึกมาตลอดว่านีโอแปลกๆ แปลกไปตั้งแต่ตอนไหน ไม่แค่แปลก ดูเปลี่ยนไป ปกติ นีโอ จะไม่ขัดใจปู่บูรพา มองอะไรเหรอ หรือว่าคุณสงสัยอะไร ไม่นะ แบบนี้ก็ดีแล้ว ก็ต้องดีสิ แต่ว่ามีเรื่องจะปรึกษาหน่อย ว่ามา คือตอนนี้ฉันไม่ค่อยมีเงิน อยากได้เท่าไหร่ฉันมี ไม่เอาไม่เอา ไม่อยากได้เงินคุณ เพียงแต่ว่า ฉันมีทองจะเอาทองไปแลกเงินได้ไหม จำได้อยู่แล้ว แต่นีโอมีจริงๆเหรอ มีสิ คนอย่างฉัน มีเยอะแยะ ไม่แค่ทองนะ มี เพชรพลอยอะไรพวกนั้นด้วย เข้าใจแล้ว เข้าใจว่ามีเยอะ รู้ว่าบูรพารวย แต่ไม่คิดว่าจะรวยขนาดนี้ ให้ทั้งเพชรทั้งทองกับนีโอเลยเหรอ นีโอคงเอามาจากเขา แต่ ทำไมถึงได้ใจดีนัก เขารวยขนาดไหนเนี่ย ไงคุณ ได้สิ อย่างนั้นทองอยู่ไหน นี่ไง ทองเท่ากำปั้น อเล็ก ถึงกับสะดุ้งเล็กน้อย ทองใหญ่ขนาดนี้อยู่ในกระเป๋านีโอได้ยังไง ทำไมเหรอ หรือว่ามันไม่พอ พอสิ แต่ว่า มันอยู่ใน กระเป๋าของนีโอได้ยังไง โอ้อย่าถามเลย คุณช่วยจัดการให้ที จะได้ใช้ง่ายๆหน่อย โอเคโอเค ไม่มีปัญหา กินข้าวกันก่อน เดี๋ยวฉันจัดการให้ อืม พอมีเงินแล้วนีโอก็รู้สึกสบายใจขึ้น หลังจากกลับมาจากโรงพยาบาล โดยที่อเล็กเป็นคนมาส่ง นีโอก็เริ่มคิด ว่าจะทำยังไงดีถึงจะได้ไปเก็บสมุนไพรบนภูเขาได้ ถ้าจะขอพี่ชาย ก็คงยาก ขอเล็ก ก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่ ทำไง หรือว่า จะแอบไปตอนกลางคืน หายตัวไปก็แวบเดียว ใช่สิ ไปตอนกลางคืนนั่นแหละดีที่สุด คืนนี้แหละ จะไปคืนนี้เลย แต่อเล็กก็มาดับฝัน เข้ามาอีกแล้ว มานอนเฝ้า จะว่าอย่างนั้นก็ได้ ฉันนอนพื้น เหมือนเดิม ทำไมต้องมานอนบ้านคนอื่น บ้านตัวเองไม่มีหรือไง มีสิแต่ไม่อยากกลับ อยากอยู่ อยากนอนกับนีโอ พูดดีๆนะ ไม่งั้นจะสาปให้เป็นหมูจริงๆด้วย ก็ดีเหมือนกัน จะได้อยู่ที่นี่เลย หน้าด้านจริงๆ แล้วไงอ่ะ ด้านได้อายอด อย่าพูดเลย ไงคืนนี้เราก็ต้องนอนด้วยกัน เชอะ อยากนอนก็นอนไปเลย แล้วอย่ามาบ่นก็แล้วกัน ไม่บ่นอยู่แล้วครับ แค่ได้อยู่ห้องเดียวกันก็พอ คนอะไรหัวล้ำเป็นบ้า จะอยู่อย่างเดียวเลย แล้วแบบนี้จะทำยังไง จะไปที่ภูเขายังไงกัน แต่ก็ช่างเถอะ วันนี้ไม่ได้ไป พรุ่งนี้อาจมีโอกาสก็ได้